ใจเย็น แล้วไม่ได้นะพิธีกรเขาแค่พูดเปิดเอง
คุมไม่ได้แล้วคุมเขาไม่ได้แล้ว
อ๋อไม่อยู่แล้ว
ใจเย็นๆพิธีกรเพิ่ง
เกิด
เดี๋ยวขอให้พิธีกรเกริ่นนิดนึงนะคะ
นิดเดียวนะฮะ
ให้พิธีกรเกริ่นก่อนเดี๋ยวผมเปิดตัวให้แบบเท่ๆเดี๋ยวพอผมเปิดตัวเสียงสูงขึ้นนะผมขอแบบนี้เลยนะ โอเคไหมครับของทุกไป
น่ารักนะครับผม โอเคณตรงนี้ครับผมเวลาเราเปิดตัวรับใครเนี่ยปกติก็จะมีคนที่ให้กำลังใจเราเนี่ยมารอรับใช่ไหม
ถูกต้อง
แต่สำหรับการเปิดตัวครั้งแรกของคนเนี้ย
มันต้องพิเศษนะ
มันต้องพิเศษเพราะผมบอกว่าหวานใจมานั่งเชียร์
หวานใจอยู่ไหน
หวานใจอยู่ไหน หวานใจมาขึ้นเวทีหน่อยเลย
วันแล้วหวานใจมาแล้ว
ไหนหวานใจมาดูหน่อยสิ มาเลยครับ
ไปไปไป ไปรู้ไป
โอ้น่ารักน่ารักหวานใจน่ารักมากเอางี้ดีกว่า
อ้าว เปิดตัว
มุมแดงของผมเนี่ยมุมแดง มีผู้ติดตาม 4.7 ล้านคนนั่นเองนะครับผม subscriber เขามีฉายานักมวยของเขาด้วยวันนี้นะ ฉายาเขาน่ารักมากเลยซ้อมน้อยต่อยสนุก เปิดตัวต้อนรับนุกธนดล
ลืมเขาได้ละไป คำถามที่มาจากใจของเจ้าแล้วบอก ยังบ่ลืมสิลืมได้จังใดน้อเลิกกันมาตั้งพอปีแล้วเจ้าก็ไป มีคนใหม่แต่อ้ายนี่ยังบ่มีวี่แววสิลืมความจำเก่าๆยังเข้ามาบีบบ่ลืมจากใจ ถึงเจ้ายังเจ็บ แต่ต้องอยู่ข้างเก่ารักโตเอาไว้จะตามมาได้จังใดลืมกันแล้วไปซะ เธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวนเลิกกันบ่ทันได้โดนยังบ่ลืมคนใจเรา ความทรงจำมันยังติดในหัวใจจะลบเธอได้จังใดเมื่อหัวใจใจดวงนี้ ลืมผู้ใดไป คำถามที่มาจากใจของเจ้าเราบอก สิลืมได้จังใดน้อและกันบ่เคยบอกว่าเจ้าก็ไป มีคนใหม่ มันบ่มีวี่แววสิลืมความจำเก่าๆยังเข้ามาตื่นบ่ยังสนใจ เจ้ายังที่ยังไง เขาคนโตเขาได้จะถามมาได้จังได้ลืมเจ้าแล้วไปซะ ใจยัง มันยังติดในหัวใจสิลบเธอได้จังได้ลืมเจ้า
โอ้โห เปิดตัวน่ารักอลังการงานสร้าง